3 สินเชื่อเพื่อคนติดบูโร ภาระหนี้เยอะขอสินเชื่อเพิ่มอีกได้ไหม ต้องบอกว่าการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อจะผ่านหรือไม่ผ่านข้อมูลเครดิตบูโรถือเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่สถาบันการเงินจะใช้ประกอบการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อนะครับ กรณีที่ขอสินเชื่อเพิ่มเติมในขณะที่ยังมีภาระ หนี้สินที่ยังชำระไม่หมดสามารถทำได้นะครับ โดยธนาคารจะพิจารณาหลายปัจจัยในการ อนุมัติสินเชื่อเพิ่มเติม เช่น รายได้สุทธิของผู้ขอสินเชื่อ ประวัติการชำระหนี้ ระดับ ปัจจุบันและหลักประกันที่มีอยู่ หากคุณสามารถ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้เพิ่มเติม และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดี โอกาสที่ธนาคารจะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเพิ่มเติมนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ 3. สินเชื่อเพื่อคนติดบูโร การสมัครสินเชื่อในตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะธนาคารและสถาบันการเงินของนอนแบงก์หลายแห่งได้เพิ่มมาตรการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น แม้กระทั่งแอปยืมเงิน หรือแอปเงินด่วน หลายแอปที่เคยขึ้นชื่อว่าสมัครง่ายได้เงินเร็ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงการพิจารณาสินเชื่อ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกท่านทราบอีกครั้งว่ามีสินเชื่อ เพื่อคนติดบูโรเจ้าไหนกันบ้างที่ยังให้ยืมเงินด่วนไม่เช็คบูโรกันอยู่ มาดูตัวที่ 1 กันนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับ เป็นที่รู้จักกันอย่างดีแน่นอนนะครับ เมืองไทยแคปิตอลจริงอยู่ว่าเมืองไทยแคปิตอลมีสินเชื่อให้บริการหลายประเภท ทั้งสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์และสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งตอนนี้สงวนไว้สำหรับลูกค้าเก่าเท่านั้นเนื่องจากได้ยินข่าวมาว่ามีลูกค้าท่านอื่นที่ชักดาบไม่ยอมชำระค่างวดทำให้เมืองไทยแคปิตอลหลายสาขาต้องปรับเปลี่ยนเงื่อนไข ให้การบริการสินเชื่ออย่างไรก็ตาม สำหรับลูกค้าใหม่ที่รู้ตัวว่าติดบูโร หากท่านเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ยังสามารถสมัครสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเมืองไทยแคปิตอลได้เนื่องจากเป็นสินเชื่อเพื่อคนติดบูโร แถมยังอนุมัติเร็วภายใน 30 นาที ได้เงินก้อนกลับไปใช้แบบชัวร์ๆนะครับ มาดูตัวที่ 2 กันนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคล Formit นะครับ สินเชื่อส่วนบุคคล Formit เป็นหนึ่งในสินเชื่อเพื่อคนติดบูโรที่มีผู้แนะนำผมมามากในที่สุด เพราะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่สมัครง่ายที่สุด สาขาของ Formit ทั่วประเทศนะครับ หรือสมัคร ผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ มีเงินค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ 300,000 บาท เหมาะกับผู้ที่ต้องการยืมเงินฉุกเฉิน 5,000 บาท หรือมากกว่านั้น ที่สำคัญคือเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน โดยใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ หรือใครมีเอกสารอื่นๆ เช่น บัตรพนักงาน สมุดเล่มเขียวเกษตรกร หรือบิลค่าไฟ สามารถนำไปแสดงเป็นหลักฐานประกอบการสมัครได้เช่นกันนะครับ มาดูตัวที่ 3 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล AEON นะครับ ตอนนี้ AEON มีสินเชื่อ เพื่อคนติดบูโร 2 ประเภทด้วยกันนะครับ คือ 1 สินเชื่อ Your Cash นะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อเงินสดหมุนเวียนพร้อมใช้สามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของ AEON หรือกสิกรไทยได้นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง และล่าสุดนะครับ ตัวที่ 2 สินเชื่อเติมสุขนะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อ ที่เจาะจงสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีบัญชีสินเชื่อกับ AEON มาก่อน สินเชื่อประเภทนี้มีวงเงินสูงสุดกว่า 50,000 บาทนะครับ สมัครออนไลน์ผ่าน แอป AEON ได้ เมื่ออนุมัติเรียบร้อยจะสามารถนำ QR Code ไปสแกนเพื่อเบิกถอนเงินสดจากตู้ ATM ได้เลยนะครับ โดยสินเชื่อ AEON ทั้งสองประเภทได้รับการการันตีจากเพื่อนๆหลายคนที่ได้ลองสมัคร แล้วว่าไม่มีการเช็คเครดิตบูโรนะครับหรือแบ็คลิสต์แต่อย่างใดนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข บางประการเช่นฐานเงินเดือนหรือรายได้ประจำ ท่านที่ควรมากกว่า 5,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ รวมถึงพฤติกรรม ใช้จ่ายเงินที่ปรากฏผ่านรายการเดินบัญชีด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าขอสินเชื่อให้ ทำรายการเดินบัญชีให้ได้ให้ดีนะครับ มีเงินเข้าออกสม่ำเสมอและเหลือเงินติดบัญชีไว้บ้างนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสสมัครสินเชื่อผ่านมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ3สินเชื่อที่นำมาฝากวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ